เห็ดหน้าขาวพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ กลับมาพ้อกับสาวแพรวพาไปนะคะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวก็พาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าละค่ะ นี่ช่วงแรกๆ เฮาก็ได้เห็ดมาแล้วนะคะ พี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งกับเห็ดหน้าขาวนะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็มากับบ่าวอีดละค่ะ คุณค่ะ เอาบ่เห็น <laughs> คุณค่ะ เมื่อวานสาวแพรวว่าสาวแพรวสิบ่ได้มาแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์พี่น้อง แต่ว่าพ่อลาวเอาให้ค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็เลยได้มานะคะ มื้อนี้เฮาก็มาลุ้นซอยกันอีกเด้อค่ะ ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังค่ะ ว่าสิบ่ได้มาก็มานะพี่น้อง ไปจ้า ไปหาเห็ดนำกันต่อค่ะ ที่นี่ พ้อแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองบานน้อยๆ เนาะค่ะ เห็ดระโงกก็ขาดฝนขาดน้ำ ดอกน้อยๆ ค่ะ พ้อแล้วจ้าพี่น้อง บ่าวอิดพ้อเห็ดก่อค่ะ นี่ค่ะ สองดอก เขาเจ้าบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้อง ลางอันเฒ่าถิ่มเบิด ลางดอก นี่ค่ะพี่น้อง มันเฒ่า บ่มีคนมาเห็นค่ะ แหล่ใหญ่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง ดอกนี้เอาบ่ได้เลยเนาะค่ะ สองดอกค่ะ พ้อเห็ดระโงกแล้วพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ค่ะพี่น้อง เนี่ย เอาได้บ่เนาะดอกนี่ มุ่นอุยปุยซ้ำค่ะ หน้าแหล่อีกดอกหนึ่งค่ะ เพิ่นยังจ่งไว้ให้เฮาอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ดอกเดียวนี่ค่ะ นี่พี่น้อง เหลือตาเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้อง นึกว่าสิบ่เหลือตาเพิ่นนะคะ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง เกือบเหยียบเลยค่ะดอกนี้ เอ้า น่ะ หักซ้ำ บ่เห็นเห็ดดอกนี้พี่น้อง ย่างไกลค่ะ นี่ ดอกหนึ่ง สองดอก นั่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย หักหมดแล้วค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง บ่าวอีเป็นคนเคลียร์ไว้ให้สาวแพรวเนาะค่ะ นี่ ถ้าเฮาบ่เคลียร์เฮาก็บ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง มันก็เคลียร์คักคือกัน เพิ่นเคลียร์คักเฮาก็เคลียร์ต่อนำเพิ่นอีกแล้วค่ะ นี่จ้าพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ พี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ เอ้า อันนี้มันแตกค่ะ มาพ้อกับพี่น้องค่ะ มื้อนะ นี่ค่ะ ไปถามเพิ่นกันค่ะว่าเพิ่นหมานบ่หมานเนาะพี่น้อง <laughs> หมานบ่จ้า
โอ้ นี่แหละได้เท่านี้แหละ
โอ้ แม่ลาวก็ได้อยู่ค่ะเพิ่นนะ
แต่ก็เห็ดอีหยังดอก
จ้า
เก็บไปให้ทั้งบ้านเบิ่ง กินบ่ได้ก็ถิ่มตัว อันนี้มันเห็ดอีหยังเบิ่ง
ไปจ้า ไปหานำกันเห็นค่ะ โอ้ เห็ดไตเบี้ยค่ะ กินบ่ได้ <laughs> มันกินบ่ได้จ้ะ เห็ดระโงกขาวค่ะ เห็ดกระรออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อันเพิ่นฮอยเพิ่นเหยียบมาจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง เกือบถืกดอกเห็ดค่ะ นี่ เห็ดผึ้งแดงค่ะพี่น้อง นี่อีกค่ะดอก นี่อีกค่ะดอกหนึ่ง สาวแพรว <laughs> เคลียร์ขึ้นพี่น้อง พ้อจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงแล้วค่ะ
กี่หน่อยครับเนี่ย
นั่นอีกดอกหนึ่ง ค่ะพี่น้อง นี่จีน้อยๆก็มีอยู่ค่ะ ปล่อยนะคะพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ เกือบเฒ่าแล้วค่ะ ดอกนี้ แต่เอาได้อยู่ค่ะ มาพ้อแล้วค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ โอ้ ดอกหัก มาหลุดซ้ำ ค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ มดพี่น้อง มด มด มดค่ะ มด เบิ่งเลยค่ะ ยังดอกน้อยๆอยู่พี่น้อง ต้องหาดีๆ นั่งส่องเบิ่งพุ้นค่ะพี่น้อง จั่งสิเห็นเนาะค่ะ ถ้าแม่นว่าย่างนี่บ่ไกลเลยล่ะค่ะ ถ้าบ่เห็นเนี่ย จ้าพี่น้อง แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ สาวแพรวย้านมันเป็นคลิปยาวเกินไปนะคะพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดสองอัน EP เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็น EP 1 เนาะค่ะพี่น้อง EP 1 นี่ก็เต็มกะต่านี่ละค่ะ ก็ย้านมันเป็นคลิปยาวอะค่ะ EP 2 สาวแพรวก็สิเก็บใส่กะต่าบ่าวอีทเนาะค่ะ อันนี้กะต่าสาวแพรวเนาะ เก็บใส่กันแล้วค่ะ ก็ได้เต็มต่าพอดีละค่ะพี่น้อง ย้านมันเป็นคลิปยาวโพดค่ะ ก็เลยสิเฮ็ดเป็น EP ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวแพรวก็พอไว้ก่อนนี้เนาะค่ะ เอ้ย ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวแพรวสิเฮ็ดตัวอย่างใน EP 2 ให้พี่น้องเบิ่งว่าได้หน่อยหรือได้หลายนะคะพี่น้อง ก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่ง EP 2 ให้นำแหน่เด้อค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นเห็ดรวมค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดก่อ เห็ดรวมล่ะค่ะพี่น้อง ไปจ้า อย่าลืมติดตาม EP 2 ต่อไปเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวแพรวสิมีตัวอย่างให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ก็สิเก็บใส่กะต่าบ่าวอินนะคะ ไปจ้า ก็ไข่เห็ดระโงกแล้วค่ะ สามไข่เลยพี่น้องบัดนี้ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ป๊าด ดอกนี้ยังขายาวพี่น้อง ว่าแต่เห็ดผึ้งนกยูงโลดค่ะ ก็เห็ดก่อใหญ่ค่ะพี่น้อง สองดอกงามๆเลยเนาะ ดอกจุ่มกับดอกบานละค่ะ